Hotel Ambassador ตอนนี้เราจะ ไปดูร้อนมากเลย
ร้อน หิวน้ำแวะเดนเนอร์ดีกว่า
หิวน้ำด้วย
เดนเนอร์
ปากแห้งเลย เราจะไป ดูที่ Denner ก่อนนะครับ Denner ก็อยู่ตรงนี้ครับ เราจะไปดูว่ามีอะไรซื้อ เอ้ยระวัง แต่วิวตรงนี้สวยมากเลยครับ ตอนนี้เราจะดูว่ามันมีอะไรบ้าง ที่แดนนะ คอแห้ง คอแห้ง มาคารอน ห้าร้อยห้าสิบมาคารอน ซื้อสมาอาหารมื้อเย็นเลย เอาพิซซ่า
ใหญ่มากเลย
มันไม่มีที่อะไรอ่ะ
ไม่มีที่อุ่น
ไม่มีที่อุ่น
ถูกมากเลยพิซซ่าถูกมากเลยอ่ะ
ถูกมากเลยฮะ หก หกแฟรงค์
นี่ลดแล้วอ่ะ
ลดแล้วอ่ะ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
พิซซ่าของเขาแท้นะครับ
พิซซ่าอยากไปด้วย
อยากไปถูกกิน ไม่มีที่อุ่น
ของที่นี่เยอะแยะ
น้ำ น้ำไหม
ซื้อนมไปด้วย
นมดีกว่า ซื้อนมเลย
นมที่นี่ถูก
เออ ตรงนี้อ่ะ
สอง
อันนี้ สองจุดห้า หนึ่งจุดสามห้า ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ถูกกว่าอีก
ประมาณแค่ ห้าสิบบาทเอง ถูก นมของเขาที่เนี่ยถูก เอาแบบไหนดี
อันนี้ทำไมมันมีน้อย
อันนี้ อันนี้ pasteurized pasteurized เหมือนกัน แต่อันไม่มีอะไรนะ ข้อมูลภาษาอังกฤษ อันนี้เข้ม น่าจะเข้มข้นกว่า
น่าจะความเข้ม
เอานี่ไหม
เอาแบบไม่ค่อยเข้มดีกว่า
ไม่ค่อยเข้มว่ะ
เออ
อันนี้ สองจุดห้า
แล้วสีขาวอะไร สามจุดห้า
อืม
สองจุดห้า
pasteurized
สองจุดห้าก็มี อืม
อันนี้นะ
ขวดใหญ่ถูกกว่า
เออ นี่
นี่ถูกกว่าเพื่อนอีกอะ
มาคิอาโต ที่ซื้อเมื่อกี้เนี่ย
เออเอาดิ
อร่อยนะ
อืมอร่อย นี่ถูกกว่าอีกขวดแก้วมันเริ่ม
อืม อาจจะเอาอันนี้
อันเดียวก็พอ
อืม
มันจะกินแต่กาแฟ นี่อ๋อพิซซ่าม้วนออกมา
มีไม่มีที่อุ่นใช่ไหมไมโครเวฟไม่มีอ่ะ
มี ชีสเอาชีสสักอันหนึ่งเพราะว่าชีส
ชีสเอาสิ เนี่ย เป็นอะไรนะ
เอาเป็นแผ่นนี้เลยจะได้ไม่
เอาเป็นแผ่นดีกว่า
กินง่าย
อืม
อุ้ยกินไอติมไหมคะ
ไอติมเออน่ากินอ่ะ
โอเว่นเพียงแค่สามจุดเจ็ดสามจุดห้า
เออเอาสิเอาสิ กิน เอสเปรสโซ่ โครคอน
เนี่ยกินดีกว่า
มีอันนี้วานิลา
เอารสอะไรเอานี้ไหมมีถั่วด้วย
เออ
เอสเปรสโซ่อันนี้วานิลลา
มีถั่วด้วย เออ เออ
ไหนดูราคาก่อน
สามจุดห้าเองอ่ะ
เดนเนอร์
สามจุดห้า
ไม่ใช่สิบเจ็ด
ฮะ เนี่ย
ดูดีๆนี่เก้าร้อยมิลลิลิตร
อันนี้สามจุดห้าอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่สิบเอ็ดนะแดดสามจุดเออสามจุดห้าหมดแล้ว
อันนี้สิบเอ็ดเหรอ สามจุดห้าหมดแล้วเหรอ อ๋ออันนี้มาถูกดิ มีคาราเมลด้วยหกอันเนี้ย
อันนั้นถูกกว่า
อันนี้ถูกกว่า เอาอะไรดีอ่ะ คาราเมลหรือวานิลา
แล้วแต่เอาวานิลาไหม
วานิลา
คาราเมลมันจะหวาน
โอเค
ก็ไม่แพงแต่ว่ามันเยอะดูดูเยอะไป
อืม
ไม่เอาโคตรเส้นน้ำผลไม้ ขนมปังไม่เอา
อืม ไม่เอาขนมปัง
เอาน้ำส้ม
น้ำส้มนะ อันนี้หนึ่งจุดเก้าเองเหรอ
ต้อง เออถูก
ถูกจังเลยอ่ะ
ถูกไง
ไม่แน่ใจ ใช่ orange เนี่ยหนึ่งจุดเก้าห้า โอเค
ถ้าอยากกินผักผลไม้
ไม่มี นี่ไงผัก ผักอยู่ตรงนี้
ขนมปัง
อันนี้เมรงอ่ะ
ปัง หวาน
เมรงหวานมาก
ปังที่บ้านยังมีอีกครึ่งโหล
โอเค นูเทลล่าของเขาถูกมากเลยอ่ะ ถูกมาก
มีแบบไม่หวาน
เออ น้ำผลไม้มีอีกไหม ริเวล่านี่ไง ลิปตัน กาแฟ
ได้เอา soft drink
เออ มีไหมอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้แต่มันไม่เย็นแค่นั้น
ไม่เป็นไร มันมีตู้เย็นไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เห็นตู้เย็น
อันนี้ดีกว่า ถูกนะ เจ็ดสิบกว่าบาท เป็นร้อยบาท
หวานกินกับไอ้ไหม
เออ
แต่ก็กินนมแทน
ก็ได้ก็ได้ อันนี้สองเองใหญ่อ่ะ
นี่ไอ้ยี่ห้อเนี้ยที่เรากินที่ไทย
เออ
แคนเบอรี่สีสองนี่
เออเออ สาม
วันนี้
อันนี้ อันนี้สิบเจ็ดเป็นเป็นเป็นแพ็ค
อ๋อมันมันเป็นแพ็ค สามก็ถูก
เอาไหม อันนี้ดีกว่า antioxidant ด้วย
เอาอันนี้ดีกว่าอันนั้นไม่เอาดีไหม
เออ
กินแคนเบอรี่แทน
เออ อืม ตรงนี้ได้ไหม Toblerone ไหม เออต้องมี Toblerone น่ะ มาเทอร์ฮอนไง ฮะ
เอาเล็กๆก็พอ
อันไหนอ่ะ มีไหมเล็กๆอันนี้มันเล็กไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อ เนี่ยเล็กแค่นี้แบบเดียวกัน
Toblerone เอาเอาอะไรนะ เวลาขึ้นเขา
อันใหญ่ก็เจ็ด
ฮะ
เอาพกอันใหญ่ไปเลยไหม
เอาอันอันนี้เลยดีกว่า
เจ็ดเอง
เจ็ดเออ เอานี่ละกัน
สองร้อยห้าสิบ
อืม เอาอันนี้นะครับ เอาเป็น prop นะครับสำหรับพรุ่งนี้ <laughs> อุปกรณ์ไปถ่ายนะครับ
ใหญ่ดี
Toblerone ใหญ่
เจ็ด
โอเค อันนั้นก้าวเยอะมากอะหนัก
ซื้อกลับบ้านนะ
เออซื้อกลับบ้าน นี่ไงไอติมเล็กๆอ่ะ โอ้ทำไม
ไอติมเล็กเอาไอติมเล็กนะ
ไอติมอันนั้นอ่ะ
อันนั้นน่ากินกว่าของสวิสแคร์
เออเออ ของสวิสดีกว่า
จ่ายแล้วค่ะ
อ่ะจะออกเลย
จะไปซื้อกล้วยแดนเราของ
เออโอเค
ไปดู
ด้วย น้ำหอม เอ่อ Cologne Hugo Boss thirty-nine francs Cologne twenty-five twenty-five francs twenty-five thirty-five ทั้งหมดนี้ ยี่สิบสาม francs
Danke.
อ่า Danke. Okay guys, so we're gonna check out the uh, grocery haul. The first grocery that we have done for Zermatt, Zermatt trip. So let's see what we have here. So we got these uh, food from Denner Partner. And let's check out the prices if they are really expensive. Let's see. So this is Ocean Spray Cranberry Classic, one liter. It's priced at two francs ninety-five cents, two ninety-five. And the uh, cafe latte, which is here, macchiato, it's uh, one ninety-five. And the uh, milk, Denner milk, light drink latte, it's one franc thirty-five. And we have got the ice cream right here. It's vanilla bourbon. It's uh how much is it? six forty-five. Toblerone. This is our this is gonna be our prop for tomorrow when we go up to check out the Matterhorn. It's priced at seven franc fifteen cents. seven fifteen. Banana, look at this, only three pieces. How much are they? One pound, no, so, sorry, one franc twenty. And what else have we got here? We have here the, uh, this is ham.
And this is two hundred grams. It's two forty, this one. So it's a ham, and right here is the cheese toast, dinner toast. It's two hundred fifty grams and it's one franc ninety. So altogether it's twenty-five francs thirty-five, twenty-five thirty-five. So it all comes down to about nine hundred sixty-five baht. So I think that's, uh, I think it's so-so. It's a bit expensive for maybe, I don't know. I don't, I'm not really sure if it's expensive. So please let us know if you think it is expensive. So that's it, guys, for our grocery haul here in Zermatt. Thanks for watching. Bye.